สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นขี่หมูป่า รุ่นอายุครบ เจ็ดสิบ ปีค่ะสำหรับในคลิปนี้จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ สภาพเหรียญนะคะสวยสมบูรณ์นะคะมีคราบตามกาลเวลานะคะ เทียบขนาดกับเหรียญสิบ บาท เหรียญจะมีความสูงนะคะ เท่ากับเหรียญสิบ บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป แจ้งราคา ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์และ เฟซบุ๊ก พระเครื่องสามารถทัก Messenger ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ